กรดวิตามิน A นั่นเอง เฮ้ ลืมได้ไงเนี่ยบอลลูนบอกไปแล้วใช่ไหม สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับบอลลูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ missterpjbeauty พอดีกำลังจะเข้านอนแล้วนะครับ แล้วก็มียาตัวหนึ่งนะครับที่บอลลูนใช้อยู่นะครับ ใช้มาประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับ ก็เลยลุกขึ้นมาอัดคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ดีกว่านะใช่ไหม นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าตัวกรดวิตามิน A นั่นเอง แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้บอลลูนด้วยนะครับเฮ้ลืมได้ไงเนี่ย สำหรับเจ้าตัวกรดวิตามิน A นั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้บอลลูนจะมาอธิบายนะครับ ให้คุณผู้ชมเข้าใจกันอย่างง่ายๆนะครับบอลลูนคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะเนื่องจากว่าคนที่เป็นสิวนะครับ กำลังน่าจะกำลังมองหานะครับ เจ้าตัวกรดวิตามิน A อยู่นะครับบอลลูนบอกไปแล้วใช่ไหมสำหรับเจ้าตัวกรดวิตามิน A นั้นนะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว ช่วยในเรื่อง ของพวกสิวต่างๆนะครับ โดยเฉพาะสิวอุดตันนะครับ แล้วมันก็จะช่วยในเรื่องของการดันสิวผลักสิวของเราออกมาให้สุกเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของพวกริ้วรอยได้ด้วย แต่ว่ามันก็มีผลข้างเคียงเหมือนกันนะครับ ผลข้างเคียงของมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาการแสบ แดง ลอกนะครับ บางคนถึงขั้นอาจจะเป็นไปได้ก็คือหน้าไหม้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยนี่แหละคือเหตุผลสำคัญนะครับทำไมเราถึงควรจะต้องใช้แค่เฉพาะตอนก่อนนอน เพราะว่ามันไวต่อแสงนั่นเองนะครับ แม้แต่หลอดไฟต่างๆ มันก็ไวนะครับ สำหรับเจ้าตัวกรดวิตามิน A นะครับ ตามท้องตลาดทั่วไปที่บอลลูนรู้จักก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ใช่ไหมตัวที่หนึ่งนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวเรตินเอนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ โฟกัส ฮัลโหล อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวดิฟเฟอรีนนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฮัลโหล อ่ะ ดิฟเฟอรีน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะสำหรับเจ้าสองตัวนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหานะครับ แล้วก็คิดจะเลือกนะครับ ถ้าเลือกเจ้าตัวเรตินเอนะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือมันราคาถูกนะครับ มันประมาณ หนึ่งร้อยสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ายังไงบอลลูนแนะนำให้ใช้ ขนาด ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขยับไปเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ถ้าใครที่เลือกใช้มันนะครับ จะต้องผ่า ผ่านสงครามนะครับ อันโหดร้ายนะครับ เพราะว่าสิวอุดตันต่างๆ ที่อยู่บนใบหน้าของเรา มันจะเร่งผัดออกมาให้มันสุกให้มันปะทุออกมานะครับ ดังนั้นแล้วจะต้องผ่านสงครามนี้มันไปได้นะครับ ถ้าคนไหนที่จะเลือกเจ้าตัวเรตินเอนะครับ ส่วนเจ้าตัวดิฟเฟอรีนนะครับ ซึ่งบอลลูนใช้มันอยู่นะครับ เจ้าตัวนี้ มันก็ทำให้สิวของเราสุกเร็วขึ้นเหมือนกัน เร่งการผลัดเซลล์ผิวเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นไปอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ซึ่งเจ้าตัวดิฟเฟอรีนเนี่ยมันถูกพัฒนาต่อมาจากเจ้าตัวเรตินเอนั่นเองทำให้ผลข้างเคียงของมันเนี่ยน้อยกว่านะครับ
Okay.
อย่างที่บอลลูนบอกไปอะครับบอลลูนใช้มันมาประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับ ใช่ไหมบอลลูนบอกไปแล้วใช่ไหมเออน่าจะใช่แหละเนาะน่าจะบอกไปแล้วเออบอลลูนใช้มันประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับ ช่วงแรกๆนะครับที่บอลลูนใช้เนี่ยก่อนจะใช้มันนะครับบอลลูนจะไปล้างมือให้ล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาทาเจ้าตัวดิฟเฟอรีนนะครับ ทาเสร็จปิดไฟนอนเลยนะครับ ช่วงแรกๆบอลลูนทาทุกวันอาทิตย์หนึ่งนะครับ จะมีอยู่ สอง วันที่บอลลูนทาทั่วหน้านะครับบอลลูนจะเว้นรอบดวงตานะครับ บริเวณข้างร่องจมูกนะครับ บริเวณรอบริมฝีปากนะครับ เพราะว่าจุดเหล่านี้มันเป็นผิวที่บอบบางนะครับบอลลูนก็จะเว้นมันไว้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่อะบอลลูนจะทาแค่เฉพาะบริเวณคางนะครับ เพราะว่าบอลลูนชอบเป็นสิวอุดตัน ชอบเป็นสิวบริเวณคางนะครับ หลังจากที่บอลลูนใช้เนี่ย สิวของบอลลูนก็เป็นน้อยลงนะครับ เพราะว่าพวกสิวอุดตันต่างๆ มันค่อยๆถูกผลักออกมาดันออกมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบอลลูนใช้เจ้าตัวฟูริโอด้วยนะครับ พอเวลามันสุกนะครับ มันก็จะค่อยๆหลุดออกจากการโดยเราใช้ตัวฟูริโอล้างหน้านะครับ
I love you.
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลามันเวลามันสุกเวลามันอักเสบขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยมันจะแบบ อักเสบไม่รุนแรงนะครับ อันนี้บอลลูนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้บอลลูนใช้มานะ มันจะอักเสบไม่รุนแรงนะครับ บางทีก็ ไม่รู้สึกเจ็บเลยอ่ะ พอดีเรามามาอาบน้ำมาล้างหน้าก็มาเห็นอีกทีนึง อ้าว เราเป็นสิวหรอ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ยังไงบอลลูนคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ อ๋อบอลลูนลืมบอกไปนะครับเจ้าตัวสำหรับเจ้าตัวดิฟเฟอรีนนะครับ ราคามันค่อนข้างสูงด้วยนะครับ มันประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับ เฮ้ ลืมได้ไงเนี่ย โอเคครับ ก็สำหรับใครกำลังมองหาอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวกรดวิตามิน A นะครับ ก็ลองไปเลือกดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวเรติน A หรือเจ้าตัวดิฟเฟอรีนนะครับบอลลูนคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเคนะครับบอลลูนไปเข้านอนแล้วนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บอลลูนด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ